สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะ ที่เห็นหน้าวันนี้เนี่ยเป็นผดเห็นปะ ผดเต็มแน่เลย แพ้อะไรไม่รู้ แต่อยากจะมาบอกตัวเกี่ยวกับตัวนี้ ที่ใช้นะคะ คือป่วยแล้วผดมันขึ้นอะมันลมพิษหรืออะไรไม่รู้ เนี่ยมีเต็มเลย
ให้ถอยไปช่อง 5 ช่อง 6
มีเต็มหน้าเลยเนี่ยเห็นไหม ก็จะมาแนะนำเป็นตัวนี้ ที่ใช้อยู่นะคะณปัจจุบันเลยอะใช้เป็นตัวนี้อยู่ ตัวนี้มันคือตัว Retinol E เห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นไหม มันเป็น Retinol E นะคะ 100% มันจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิว แต่อย่างสิวเราอะสิวของเราอะนะ สิวของเราเนี่ย เวลาใช้อะมันไม่ดันออก มันยุบ แต่ถ้าบางคนใช้แล้วมันดันออก มันจะดันประมาณ1เดือนนะคะ1เดือนแล้วหลังจากนั้นน่าจะใส นี่แหละ ส่วนผสมของมันอะ มาจากฝรั่งเศส1กิโล ราคา1กิโลอยู่ที่ประมาณ 60,000 แต่ละมิลขนาดเนี้ยอยู่ที่450 บาท แต่วิธีการใช้ก็แค่ใช้ง่ายๆ ห้ามให้หยุดทุกตัวที่ใช้ แล้วก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียว ทาโบะไปเลย แล้วก็นอนมันซึมไวมาก แล้วก็เขากินควบคู่กับตัววิตามินลดสิว แล้วก็ แค่เนี้ยวิตามินลดสิวกับตัวนี้ ลองใช้ดู แต่สำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อที่ตัวที่ซื้อมาปัจจุบันมีอยู่4ขวด ก็คือ ตัวเนี้ยนะ ส่ง from France นี่ แฟรงก์เฟิร์ต <laughs> มาจากฝรั่งเศสนะคะ ตัวเนี้ย มันไม่ได้เป็นโสมนะ ตัวเนี้ย เอารูปโสมมาไว้เลย มันไม่ใช่โสม มันคือเรตินอล E นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าสำหรับคนที่ถามเข้ามาอะไรเงี้ย ก็บอกเลยว่าใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใช้อีกวิตามินลดสิวควบคู่กันไปตอนที่ใช้แรกๆที่สิวเห่อะมากๆอ่ะ ก็จะกินวิตามินลดสิวกับตัวนี้นะคะ แล้วก็สิวอะไรพวกนี้แถวเนี้ยมันหาย ตอนนี้ก็ทิ้งแต่รอย ก็ขอบคุณที่หลายๆคนให้ความสนใจ ตอนนี้ป่วยนะ ตัวเองเขาบอกเลยว่าป่วยมาก เดี๋ยวผดขึ้นเต็มหน้าเลยเนี่ย จำเนี่ย เห็นไหม เป็นจำแดงๆ จมูกแดงแดงหมดเลย ถ้าสมมติวันนี้ไม่หายก็จะไปหาหมอนะคะ ก็มาวิวให้ดูก่อนว่าตัวไหนที่เราใช้ตัวนี้อยู่ที่450 บาท 1กิโลอยู่ที่ 60,000 คนไหนสนใจ อยากเอาไป rebrand อยากไปทำแบรนด์เองอะไรเงี้ย ก็บอกเลยว่ากิโล 60,000 แล้วก็ตัวนี้ ประมาณ5มิลมั้งคะ 5มิลได้อยู่ที่450 บาท ขวดแค่นี้คุณรู้ไหมว่ามันทำให้เราเห็นผลได้ ชะงักนะ แล้วก็วิตามินลดสิวก็คงมาวันพฤหัสนี้นะคะ ถ้าไม่มีอุบัติเหตุอะไรก็คงถึงเรานะจ๊ะ ไม่มีอะไรละสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย